สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ MIDLANE Channel นะครับวันนี้ก็จะมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับฟุตบอล topic นะครับวันนี้มีหัวข้อที่น่าสนใจเกี่ยวกับกองหน้าผู้น่าสงสารนะครับอย่างโรเมอูลูกากูกันดีกว่าครับที่เรียกได้ว่าสถานการณ์ตอนนี้ของเจ้าตัวนะครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างน่าสงสารเลยทีเดียวนะครับไม่เป็นที่ต้องการของ หลายๆสโมสรนะครับทำให้อนาคตของเจ้าตัวเนี่ยเต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถามนั่นเองครับโดยสโมสรต้นสังกัดอย่างเชลซีนะครับก็ต้องการปล่อยลูกากูเนี่ยออกจากสโมสรแบบถาวรเท่านั้นนะครับในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับและก็ต้องตัดนะครับทีมที่เคยสนใจอย่างอินเตอร์มิลานออกไปแล้วนะครับทำให้โอกาสในการขายกองหน้ารายนี้เนี่ยเรียกได้ว่ายากขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับเชลซีนั่นเองครับโดยสื่ออย่าง Sky Sports นะครับสื่อของอังกฤษเนี่ยรายงานว่าตอนนี้นะครับเหลือเพียงแค่สองสโมสรนะครับที่ยื่นข้อเสนอแบบจริงจังเข้ามาขอซื้อลูกากูนั่นเองครับคือยูเวนตุสนะครับสโมสรดังจาก กันโซเซลาอาอิตาลีแล้วก็อัลอิราวนะครับสโมสรจากซาอุดิอาระเบียนั่นเองครับซึ่งทางยูเว่เนี่ยได้ทำการเปิดการเจรจากับเชลซีแล้วก็ตัวแทนของลูกากูเป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อมจ่ายค่าตัวเนี่ยสี่สิบยูล้านยูโรนะครับตามที่ตั้งราคาเอาไว้นั่นเองครับแต่ติดอย่างเดียวตอนนี้นะครับก็คืออ่าเขาเนี่ยต้องขายดูซันวราโฮวิชให้ได้สิก่อนนั่นเองครับซึ่งตั้งราคาไว้ที่ แปดสิบ ล้านยูโรนั่นเองครับอัปเดตล่าสุดนะครับหลังจากเจ้าตัวเนี่ยเหมือนจะตกลงสัญญาส่วนตัวกับทางยูเว่ได้นะครับทำให้ล่าสุดนะครับเหล่าแฟนบอลของสโมสรอย่างยูเว่เนี่ยนัดรวมตัวกันครับบริเวณหน้าศูนย์การแพทย์ของสโมสรนะครับพร้อมกับตะโกนคำว่าเราเนี่ยไม่ต้องการลูกากูนะครับเพื่อแสดงจุดยืนให้ทีมรักได้เห็นว่าเหล่าแฟนบอลเนี่ยไม่เห็นด้วยนะครับกับการเซ็นสัญญากองหน้ารายนี้มาร่วมทีมนั่นเองครับซึ่งสาเหตุที่เหล่าแฟนบอลของยูเว่เนี่ยไม่ชอบลูกากูนะครับเกิดขึ้นจากนัดที่ งูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับบุกไปเสมอกับยูเว่นะครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับซึ่งลูกากูเนี่ยเป็นคนยิงประตูตีเสมอนะครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับในนาทีที่ เก้าสิบห้านะครับแล้วก็ถูกแฟนบอลของยูเว่เนี่ยโหแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นการล้อเลียนสีผิวนั่นเองครับทำให้ลูกากูเนี่ยแสดงพฤติกรรมนะครับเกี่ยวกับการต่อต้านแล้วก็ตอบโต้แฟนบอลนะครับทำให้นะครับเจ้าตัวเนี่ยเรียกได้ว่าถูกไล่ออกแล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้นะครับเหล่าแฟนบอลของยูเว่เนี่ยโดนแบนไปถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดรายนะครับจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เหล่าแฟนบอลของยูเว่เนี่ยไม่ชอบในตัวลูกากูนั่นเองครับซึ่งในเหตุการณ์นั้นนะครับลูกากูแล้วก็งูใหญ่อินเตอร์มิลานเนี่ยได้ทำการอุทธรณ์ใบแดงนะครับทำให้เจ้าตัวเนี่ยไม่ถูกลงโทษใดๆเลยนั่นเองครับ ทางด้านอย่างสโมสรอย่างอัลอิราวนะครับเรียกได้ว่าเนี่ยไม่มีปัญหาใดเลยนะครับเกี่ยวกับค่าตัวแล้วก็ค่าจ้างของตัวนักเตะนะครับติดเพียงแค่ลูกากูนะครับยังคงต้องการอยู่ลงเล่นในลีกยุโรปต่อไปนั่นเองครับแล้วก็ไม่มีความคิดนะครับที่จะย้ายไปลงเล่นในซาอุดิอาระเบียในเวลานี้นั่นเองครับทำให้นะครับอัลอิลาวเนี่ยอีกหนึ่งสโมสรจึงถูก ปัดตกไปนั่นเองครับซึ่งสถานการณ์ตอนนี้นะครับเจ้าตัวเนี่ยเรียกได้ว่านะครับมีกำหนดการต้องรายงานตัวกับทีมออย่างเชลซีเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่คอปแฮมนะครับตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมานะครับเรียกได้ว่าเป็นการเลื่อนจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับเพราะสิงโตน้ำเงินครามเนี่ยต้องเปิดโอกาสนะครับเจรจาให้กับอินเตอร์นะครับก่อนที่จะล้มเหลวไปในที่สุดนะครับทำให้นะครับลูกากูเนี่ย ยังเรียกได้ว่าอนาคตยังเป็นเครื่องหมายคำถามนะครับซึ่งลูกากูเนี่ยไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของโค้ชคนใหม่อย่างมาริโอ โปเชติโน่นะครับเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับศูนย์หน้าทีมชาติเบลเยียมรายนี้นะครับถูกจับซ้อมอยู่ที่คอปแฮมไปเรื่อยๆนะครับในระหว่างที่ทีมชุดใหญ่เนี่ยเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกานะครับและก็ยังคงหาทีมนะครับเป้าหมายที่จะย้ายไปร่วมทีมต่อไปนะครับซึ่งอนาคตเนี่ยจะเป็นอย่างไรเราคงต้องติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับสถานการณ์ของกองหน้าผู้น่าสงสารรายนี้นั่นเองครับเอาละครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับกองหน้ารายนี้นั่นเองครับสำหรับวันนี้นะครับหากข้อมูลเนี่ยผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Midlane Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ See you again ครับผม